สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดวอนช่วยเหลือแมวจรกว่า ยี่สิบ ชีวิต ถูกทิ้งไม่มีใครให้อาหาร หลังตลาดนัดรถไฟรัชดาปิดถาวร ตลาดนัดรถไฟรัชดาซอเขาปิดตลาดถาวรหลังผู้ประกอบการในตลาดเผยถูกเจ้าของเรียกคืนพื้นที่ภายใน สิบสี่ วัน จนเกิดกระแสบนโลกออนไลน์ แสดงความอาลัยและความเสียดายที่แหล่งท่องเที่ยวกลางเมืองที่เคยคึกคักแห่งนี้อาจจะต้องปิดตัวลงต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ผู้ประกอบการเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบพวกสัตว์ตัวเล็กๆก็ได้รับผลกระทบเช่นกันเรื่องราวมาจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งที่ได้เผยว่าขอความช่วยเหลือน้องๆแมวจรด้วยค่ะตลาดนัดรถไฟรัชดากำลังจะถูกรื้อมีแมวจรหลายตัวถูกทิ้งไม่มีใครให้อาหารเมื่อก่อนตลาดบูมพ่อค้าแม่ค้าช่วยกันให้อาหารแต่ตอนนี้ตลาดร้างน้องแมวประมาณ ยี่สิบ กว่าตัวไม่มีใครเหลียวแลออฟฟิศเราอยู่แถวนั้นแต่ช่วงนี้ work from home วันนี้เข้าไปออฟฟิศเห็นแล้วเศร้าใจมากน้องๆมีปลอกคอแต่ไม่มีเจ้าของนะคะมีทั้งลูกแมวแมวแก่บางตัวเชื่องมากน้องน่ารักทุกตัวใครพอจะมีกำลังรับน้องไปเลี้ยงไหมคะหรือรบกวนช่วยแชร์ให้มูลนิธิหรือหน่วยงานที่จะช่วยน้องได้ขอบคุณมากค่ะ แฮชแท็ก กำลังรื้อถอนกลัวน้องเตลิดหนีไปขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ